แบบตราสัญลักษณ์ประกอบด้วยพระบรมราชสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพื้นสีน้ำเงิน ประดิษฐานคู่กับอักษรพระปรมาภิไธยวปรในกรอบพุ่มข้าวบินพื้นสีน้ำเงิน ระหว่างเบื้องบนดวงพระตราทั้งคู่มีพระแสงจักรีหมายถึงทรงเป็นสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชในพระราชวงศ์จักรี ด้านล่างมีรูปเศียรนาคด้านอัดหมายถึงพระนักษัตริย์ปีมะโรงอันเป็นปีพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ว่าทรงเจริญพระชนมพรรษาเสมอกัน ดวงพระตราทั้งสองนั้นประดิษฐานอยู่ในปทุมอุณาโลมอันเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์แห่งปฐมบรมราชวงศ์บนพื้นสีเขียวอันเป็นวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขนาบด้วยฉัตรขาวแบบโบราณอันเนื่องด้วยตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลปัจจุบันเบื้องบนสุดประดิษฐานพระมหาพิชัยมงกุฎ เบื้องล่างเป็นแพรแถบเศียรนาคสื่อถึงพระนักษัตริย์ปีพระบรมราชสมภพของทั้งสองพระองค์มีอักษรสีทองความว่าพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบนพื้นสีน้ำเงินแสดงสีขัตติยชาติ เบื้องล่างสุดเป็นกรอบลายนาคมีอักษรสีเงินความว่า 14 มกราคม พุทธศักราช 2568 บนพื้นสีหงชาติหรือชมพูอันเป็นสีซึ่งเป็นอายุแห่งวันพระบรมราชสมภพ